ในชุมชนอินเทอร์เน็ตบนกระทู้นิรนามยามดึกและในวงเล้ามักจะมีคำถามหนึ่งที่ถูกถามกันอย่างระมัดระวังเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความเชื่อที่ไม่มีมูลความจริงความกังวลใจและข้อมูลที่ผิดๆการช่วยตัวเองทุกวันจะทำให้ร่างกาย โดยเฉพาะต่อมลูกหมากมีปัญหาจริงหรือไม่ เรื่องเล่าที่ลือกันในโลกออนไลน์มักเตือนว่ามันอันตรายทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้เกิดการอักเสบ และอาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นการตลาดแบบข่มขู่ให้กลัว fear marketing เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปแต่ในความเป็นจริงแล้ววิทยาศาสตร์ว่าอย่างไร วันนี้หมอพิมลดาจะมาบอกความจริงให้ทุกคนได้ทราบค่ะและขอสัญญาเลยว่าคำตอบนั้นน่าตกใจมาก และจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยเชื่อมาโดยตลอดอย่างสิ้นเชิงคุณคงไม่อยากพลาดเนื้อหานี้ดังนั้นโปรดรับชมต่อไปนะคะเพื่อให้เข้าใจความจริงที่น่าตกใจนี้อย่างถ่องแท้เราต้องทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องนั่นคือต่อมลูกหมากกันก่อน แล้วต่อมลูกหมากคืออะไรพูดง่ายๆก็คือต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะขนาดเล็กเท่าลูกวอลนัทที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบสืบพันธุเพศชายหน้าที่หลักคือผลิตของเหลวหรือน้ำเลี้ยงอสุจิที่ช่วยหล่อเลี้ยงและลำเลียงเชื้ออสุจิตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะและอยู่หน้าลำไส้ตรงแม้จะเป็นอวัยวะเล็กๆแต่อย่างนี้ก็มีผลกระทบมหาศาลต่อสุขภาพของผู้ชาย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นให้คิดซะว่ามันเหมือนกับน้ำมันเครื่องของรถยนต์นั่นแหละค่ะ และเพราะความสำคัญของมันนี่เองจึงกลายเป็นสาเหตุของความกังวลมากมาย คุณคงเคยได้ยินคำกล่าวอ้างต่างๆมาบ้างแล้ว เรื่องเล่าปากต่อปากในห้องล็อกเกอร์ฟิตเนสและกระทู้ออนไลน์มักบอกว่าการช่วยตัวเองบ่อยๆจะทำให้ต่อมลูกหมากสึกหรอก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังและเพิ่มความเสี่ยงต่อสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายกลัวที่สุดนั่นคือมะเร็งต่อมลูกหมากมันเหมือนกับความเชื่อโบราณที่ว่าถ้าตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วผีจะหลอกนั่นแหละค่ะความกลัวเหล่านี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นหนึ่งในมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในชายไทย ดังนั้นอะไรก็ตามที่อาจส่งผลต่อความเสี่ยงนี้จึงถูกมองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาความกลัวเหล่านี้มักถูกมองข้ามว่าเป็นเพียงความเชื่อเก่าๆหรือคำเตือนทางศีลธรรมที่ปลอมตัวมาเป็นคำแนะนำด้านสุขภาพโดยไม่มีใครโต้แย้งแต่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกตัดสินใจที่จะหยุดการคาดเดา พวกเขาตัดสินใจทดสอบความเชื่อเหล่านี้ผ่านการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระยะยาวขนาดใหญ่และสิ่งที่พวกเขาค้นพบไม่เพียงแค่ท้าทายความเชื่อเดิมๆแต่กลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวมันได้เปลี่ยนบทสนทนาเกี่ยวกับการช่วยตัวเองและสุขภาพต่อมลูกหมากไปตลอดกาลแล้วความลับที่น่าตกใจนี้คืออะไร ในที่สุดวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรกันแน่ งานวิจัยระดับโลกที่หมอจะเล่าให้ฟังนี้มาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดโดยเฉพาะวิทยาลัยสาธารณสุขฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์ดังๆอย่างเรื่อง Sky Castle เลยค่ะและนี่ไม่ใช่แค่การสำรวจขนาดเล็กๆนะคะพวกเขาติดตามผู้ชายเกือบ สามสิบสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คนเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีโดยบันทึกไลฟ์สไตล์และผลลัพธ์ทางสุขภาพของพวกเขาอย่างละเอียด ข้อมูลสำคัญจุดหนึ่งที่พวกเขาให้ความสนใจคือความถี่ในการหลั่งน้ำอสุจิเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากมันตรงกับนิยามของคำว่า เหลือเชื่อเลยทีเดียวนี่คือผลลัพธ์ค่ะ ผลการวิจัยพบว่าผู้ชายที่รายงานว่ามีความถี่ในการหลั่งสูงมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญขอย้ำอีกครั้งนะคะการหลั่งที่บ่อยขึ้นสัมพันธ์กับความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากที่ลดลงตัวเลขนั้นชัดเจนและน่าสนใจมากผู้ชายที่หลั่งตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งขึ้นไปต่อเดือน มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากต่ำกว่าผู้ชายที่หลั่งเพียง สี่ถึงเจ็ด ครั้งต่อเดือนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเหมือนกับงานวิจัยที่บอกว่าสมุนไพรไทยช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเลยค่ะการค้นพบนี้ตรงกันข้ามกับความกลัวในอดีตอย่างสิ้นเชิงมันไม่ได้เป็นอันตรายเลยแต่กลับมีหลักฐานชี้ว่ามีผลในการป้องกันที่ทรงพลังนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะผลลัพธ์นี้ได้รับการสนับสนุนโดยงานวิจัยอื่นๆรวมถึงการศึกษาสำคัญในออสเตรเลียที่พบความเชื่อมโยงในการป้องกันที่คล้ายคลึงกันคำถามใหญ่ต่อมาคือทำไมทำไมเรื่องง่ายๆแค่นี้ถึงมีผลกระทบที่ลึกซึ้งต่อสุขภาพต่อมลูกหมากได้ขนาดนั้นนักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีหลักๆอยู่ไม่กี่ข้อและทุกข้อก็สมเหตุสมผลมากเหมือนกับทฤษฎีที่ว่าการปรุงรสก๋วยเตี๋ยวให้กลมกล่อมต้องใส่น้ำส้มสายชูนั่นแหละค่ะมันฟังดูเข้าท่าใช่ไหมคะทฤษฎีแรกที่ได้รับความนิยมที่สุดมักถูกเรียกว่าสมมุติฐานการค้างค้างของต่อมลูกหมาก Prostate Stagnation Hypothesis ลองจินตนาการว่าท่อต่อมลูกหมากเป็นท่อระบายน้ำเล็กๆทฤษฎีนี้เสนอว่าการหลั่งอย่างสม่ำเสมอช่วยชะล้างท่อระบายน้ำเหล่านี้กระบวนการนี้จะกำจัดเซลล์เก่าสารคัดหลั่งที่สะสมและสารที่อาจเป็นอันตรายหรือสารก่อมะเร็งออกไปก่อนที่มันจะสะสมจนทำให้เกิดการอักเสบและการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่อาจนำไปสู่มะเร็งเหมือนกับหลักการที่ว่าการทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอช่วยให้บ้านน่าอยู่โดยเนื้อแท้แล้วมันคือกลไกการทำความสะอาดตามธรรมชาตินั่นเอง ทฤษฎีที่สองเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเซลล์ ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัว มีโอกาสเล็กน้อยที่จะเกิดความผิดพลาดทางพันธุกรรม หรือการกลายพันธุ์ที่อาจนำไปสู่มะเร็ง สมมติฐานตรงนี้คือ การหลั่งบ่อยๆ ช่วยกระตุ้นวงจรการผลัดเซลล์ที่มีสุขภาพดีขึ้น ส่งเสริมให้ต่อมลูกหมาก แทนที่เซลล์เก่าที่อาจเสียหายด้วยเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงกว่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดโอกาสที่เซลล์มะเร็งจะฝังตัวและขยายพันธุ์เหมือนกับผลลัพธ์ของการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนรุ่นเก่า อึดๆเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ลื่นไหลนั่นแหละค่ะ และแนวคิดที่สามเกี่ยวข้องกับความเครียดและการอักเสบ เราทราบดีว่าการอักเสบเรื้อรังเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของมะเร็งหลายชนิด กิจกรรมการหลั่งสัมพันธ์กับการลดความตึงเครียดและความเครียดทางจิตใจ การลดระดับความเครียดอาจช่วยลดการตอบสนองต่อการอักเสบโดยรวมของร่างกาย ซึ่งตามธรรมชาติแล้วจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมภายในที่ดีต่อสุขภาพต่อมลูกหมากมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนผลลัพธ์จากการนั่งสมาธิเพื่อผ่อนคลายความเครียดเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเมื่อนำทั้งหมดมารวมกัน วิทยาศาสตร์ได้วาดภาพที่ชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะกับคู่รักหรือการช่วยตัวเอง การหลั่งอย่างสม่ำเสมอ ดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญในการรักษาต่อมลูกหมากให้แข็งแรง โดยการทำความสะอาดระบบ กระตุ้นการผลัดเซลล์ที่ดีและอาจลดการอักเสบ มันเป็นการผสมผสานที่ทรงพลัง เหมือนกับส้มตำที่ต้องคู่กับไก่ย่าง เป็นคู่ที่เข้ากันอย่างลงตัวที่สุด ดังนั้น วิทยาศาสตร์นี้จึงน่าทึ่งในการทำความเข้าใจสุขภาพระยะยาว และความเสี่ยงของมะเร็ง แต่หมอรู้ว่าสำหรับผู้ชมหลายท่าน ความกังวลไม่ได้อยู่ที่อนาคตเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับอาการน่าหงุดหงิดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ การต้องตื่นกลางดึกหลายครั้ง ความรู้สึกรำคาญใจตลอดเวลาว่าปัสสาวะไม่สุด หรือแค่ความผิดหวังกับสายปัสสาวะที่อ่อนแรง ความทรมานนี้เหมือนกับการต้องเผชิญกับรถติดบนถนนสุขุมวิทในช่วงเช้า หรือการเบียดเสียดบนรถไฟฟ้าช่วงเวลาเร่งด่วนเลยใช่ไหมคะ หากสิ่งนี้ฟังดูคุ้นหู หมออยากให้คุณหยุดสักครู่ เพราะหมอมีสิ่งพิเศษจะแบ่งปัน มีวิดีโอนำเสนอที่น่าสนใจ ที่เปิดเผยสูตรน้ำสมุนไพรทรงพลัง ที่มาจากศาสตร์การรักษาแบบเอเชียที่หาได้ยาก ซึ่งมุ่งเป้าไปที่ต้นตอของอาการเหล่านี้ หรือที่เรียกว่าการอุดตันของต่อมลูกหมากที่ซ่อนอยู่ มันถูกออกแบบมาเพื่อบรรเทาปัญหาเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว อาจฟังดูเหมือนโฆษณายาครอบจักรวาลตามวิทยุชุมชน แต่ลองเปิดใจรับชมดูก็ไม่เสียหายค่ะ ตอนนี้ให้ใช้กล้องมือถือส่องไปที่ Quantum Race Code คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อรับชม มันจะเปิดขึ้นในมือถือของคุณทันที หมอยังได้แปะลิงก์ที่เชื่อมโยงโดยตรงไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ รีบเปิดในแท็บใหม่แล้วกลับมานะคะ เพราะเรายังต้องคุยกันต่อในเรื่องภาพรวมที่ใหญ่กว่าของสุขภาพต่อมลูกหมาก เหมือนกับการดูโฆษณาก่อนที่ละครจะฉายตอนจบนั่นแหละค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับภาพรวมที่ใหญ่กว่าของสุขภาพต่อมลูกหมาก นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่ง คุณอาจจะคิดว่าการหลั่งบ่อยๆ คือยาวิเศษใช่ไหมเป็นวิธีป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากที่แน่นอนเลยหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องมีความรับผิดชอบและมองภาพรวมให้กว้างขึ้นค่ะ คำตอบคือไม่เชิงค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่างานวิจัยนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก แต่ไม่ใช่ความเป็นเหตุเป็นผลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเสมอไป เหมือนกับที่ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวในการถูกหวย นั่นแหละค่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าแม้ความเชื่อมโยงจะแข็งแกร่ง แต่ก็อาจมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัวอย่างเช่น ผู้ชายที่มีความถี่ในการหลั่งสูงกว่า อาจมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมรักสุขภาพด้านอื่นๆด้วย และการผสมผสานเหล่านั้นต่างหากที่นำไปสู่ความเสี่ยงที่ลดลง หัวใจสำคัญคือความถี่ในการหลั่งน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในภาพรวมที่ใหญ่กว่ามากของสุขภาพต่อมลูกหมาก ให้คิดว่ามันเหมือนกับเครื่องปรุงรสเด็ดในแกงหม้อใหญ่ค่ะ มันไม่ใช่ใบอนุญาตให้คุณละเลยสิ่งอื่นๆ ให้คิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังชิ้นหนึ่งในกล่องเครื่องมือ แต่คุณก็ยังต้องการเครื่องมือชิ้นอื่นๆด้วย และเครื่องมือเหล่านั้นคืออะไร เปรียบเหมือนเชฟที่ต้องใช้อุปกรณ์หลากหลายเพื่อรังสรรค์อาหารรสเลิศ ข้อแรก อาหารการกินสำคัญมาก อาหารที่อุดมไปด้วยผักผลไม้และไขมันดี สัมพันธ์กับสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีขึ้น อาหารที่มีไลโคปีไนอย่าง มะเขือเทศ แตงโม และเกรปฟรุตมีประโยชน์เป็นพิเศษเหมือนกับรสมือแม่ที่ทำอาหารให้ทานที่บ้าน อาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อาหารที่มีกรดไขมัน โอเมก้า สาม อย่างชาเขียวและปลา ก็เป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยม ข้อ สอง การออกกำลังกายค่ะ กิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยรักษาน้ำหนักตัวให้เหมาะสมซึ่งสำคัญมาก โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทราบกันดีของมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดลุกลามแค่ออกกำลังกายระดับปานกลางประมาณ สามสิบ นาทีในเกือบทุกวันของสัปดาห์ ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้มหาศาล เหมือนกับการวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะทุกเช้า ความสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญ ข้อ สาม หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งสองอย่างสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของมะเร็งหลายชนิด และส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวม เหมือนกับว่าการดื่มหนักการทำงานหนักเกินไปและความเครียด คือศัตรูตัวฉกาจของสุขภาพ และข้อสุดท้ายและอาจสำคัญที่สุดคือต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การออกกำลังกาย หรือความถี่ในการหลั่ง ก็ไม่สามารถทดแทนความจำเป็นในการตรวจสุขภาพประจำปีได้ โดยเฉพาะในผู้ชายอายุ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคต่อมลูกหมาก เหมือนกับการเช็คระยะรถยนต์ การตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ การปรึกษาหมอ พิมดา หรือแพทย์ประจำตัวของคุณเกี่ยวกับทางเลือกในการคัดกรอง เช่นการตรวจเลือด พี เอส เอ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการพบปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในระยะเริ่มต้น ซึ่งเป็นระยะที่รักษาได้ง่ายที่สุด ดังนั้นย้อนกลับไปที่คำถามชวนตกใจในตอนแรก การช่วยตัวเองทุกวันส่งผลอย่างไรต่อต่อมลูกหมาก ความจริงที่เหลือเชื่อ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยวิทยาศาสตร์ระดับท็อป คือมันห่างไกลจากพฤติกรรมทำลายสุขภาพที่เกิดจากความเชื่อและความกลัว แต่มันอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุดที่คุณทำได้ เพื่อช่วยให้ต่อมลูกหมากมีสุขภาพดีขึ้นในระยะยาว อาจเปรียบได้กับการอ่านการ์ตูนเว็บตูนเรื่อง โปรดเพื่อคลายเครียด มันไม่ใช่ยาวิเศษ มันไม่สามารถทดแทนวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพและการไปพบแพทย์สม่ำเสมอได้ แต่หลักฐานก็น่าเชื่อถือ การมีเพศสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ รวมถึงการช่วยตัวเอง เป็นพันธมิตร ไม่ใช่ศัตรูในการต่อสู้เพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากในระยะยาว หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ และอยากเห็นความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุขภาพ ถูกทำลายด้วยวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงแบบนี้อีก ช่วยกดปุ่มถูกใจไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกุญแจสู่สุขภาพของผู้ชายของเราด้วยนะคะ เหมือนกับการที่คุณช่วยกดติดตามและกดไลค์มันช่วยช่องของเราได้จริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอถัดไป และตอนนี้หมออยากฟังความคิดเห็นของทุกคนค่ะ คุณอยากให้เราตรวจสอบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุขภาพผู้ชายเรื่องไหนอีกบ้าง คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ รักษาสุขภาพและหมั่นหาความรู้อยู่เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเหมือนกับคำอวยพรที่ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ